สวัสดีครับนักเรียนที่รักครับวันนี้ก็กลับมาเรียนออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ กิจกรรมในวันนี้ก็เราไม่สามารถจะสาธิตผ่านโปรเจคเตอร์ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ครูได้อัดคลิปไว้ล่วงหน้านะครับในการทำกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวสาธิตนะครับวิธีการ ที่จะ เขียนโปรแกรมในวันนี้นะครับเราก็ ทบทวนนะครับไปเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ถ้าเปิดงานเก่าก็ไปที่เปิดนะครับ Open Internal แล้วก็ดูตำแหน่งที่เก็บนะครับเช่นเก็บอยู่ที่ Document แล้วก็หาโฟลเดอร์ว่าเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ไหนนะครับ ก็ไปหามานะ สมมติว่านี่คืองานเก่านะครับ ก็มาแก้ไขเพิ่มเติมอะไรได้นะครับ แต่วันนี้เรา จะทำงานใหม่นะครับ ทำงานใหม่ ก็มาเรียนรู้ เกี่ยวกับตัวแปรนะครับและก็คำสั่งปริ้นนะครับ ตัวแปรนะครับทำไมต้องมีการกำหนดตัวแปรนะครับก็คือตัวแปรเนี่ยมันสามารถจะเก็บ ข้อมูลไว้ในหน่วยความจำนะครับ แล้วก็นำมาคำนวณนำมาแสดงผลใน โอกาสต่อไปได้นะครับ ตัวแปรก็คือตั้งชื่อนะตั้งชื่อ1ตัวอักษรขึ้นไปนะครับ A B C D อะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นตัวหนังสือนะครับ ไม่ใช่เป็นตัวเลข แล้วก็ควรจะตั้งให้สื่อความหมายนะครับเช่นครูอยากจะให้เก็บ ตัวแปรที่เกี่ยวกับชื่อนะครับครูอาจจะตั้งชื่อว่าตัวแปรว่า name นะครับ name นะ ทีนี้ให้มันเก็บ ยังไงเก็บโดยการรับผ่านคีย์บอร์ดเข้ามาหรือเก็บ เป็นค่า default ก็คือค่าที่เป็นค่าตายตัวนะครับกำหนดให้เลยนะ เวอร์ชันนี้สามารถที่จะแสดงภาษาไทยได้นะครับ นะครูก็จะให้เก็บตัวแปร ตัวแปรที่เป็นข้อความนะครับต้องครอบด้วยเครื่องหมาย single นะครับ single single เพราะฉะนั้นข้อความที่อยากจะให้มันแสดงนะครับ ก็พิมพ์ไว้ตรงนี้นะครับ ครูลองพิมพ์ภาษาไทยก็ไปดูนะครับ พิมพ์ภาษาไทย อันนี้เป็น บรรทัดที่1นะครับบรรทัดที่1 enter ถ้าเราอยากจะ ให้มันอธิบายครับความหมาย โดยที่มันไม่คำนวณนะครับไม่มีการประมวลผลเราก็ใส่เครื่องหมายนี้นะครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม นะครับ เช่นครูอยากจะให้อธิบายว่า ถ้าอยากจะพิมพ์ตัวแปรเนี้ย นะครับจะต้องปริ้นนะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อตัวแปรนะครับ อย่างนี้นะครับ ทีนี้ให้มันไปแสดงจริงๆเลยนะครับ print ถ้าอยากจะให้มันมีข้อความ ร่วมด้วยนะครับเราก็ต้องใส่เครื่องหมายซิงเกิลไว้ข้างหน้า นะครับ เช่นให้มันมีคำว่าคุณนะครับคุณนำหน้า นะครับคุณ แล้วก็ตามด้วย ชื่อนะครับ ชื่อก็คือ name นั่นเอง นะ บรรทัดที่1คือการกำหนดค่าตัวแปรนะครับ ชื่อ name แล้วก็กำหนดค่า default ไว้ให้เลยนะครับค่า default ก็คือค่าที่ ไม่ต้องรับเข้ามานะครับ พิมพ์โดยอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ ทีนี้ ครูอยากจะให้คำสั่งนี้มันจบแค่นี้นะครับครูก็ขีดเส้น นะครับขีดเส้นอย่างนี้ ปึ๊บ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  เดี๋ยวมันมี8มาด้วย ปุ่มมันใกล้กันมากเลยนะครับ บรรทัดที่2บรรทัดที่4นะครับก็เรียกว่าคอมเมนต์นะครับเป็นคอมเมนต์เป็นคำอธิบายนะครับมีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนำหน้า มันจะไม่ประมวลผลนะครับมันจะไม่แสดงอะไรนะครับ ในการเขียนโปรแกรมในบางครั้งเราจะลืมนะครับเมื่อเราเขียนไปเขียนไปลืมก็ควรจะมีคอมเมนต์หรือคำอธิบายเอาไว้ ถ้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนำหน้าแสดงว่า เป็นคำอธิบายนะครับ ทีนี้ ลองรับตัวแปร ครูตั้งตัวแปร name อีกนะครับ name ดูนะครับผลจะเป็นยังไงนะครับ ให้เก็บอาริสานะครับให้เก็บชื่ออีกคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าอาริสา อาริสานะครับ แล้วก็ กำหนดตัวแปร name อีก เท่ากับ ใส่เครื่องหมายบวก ใส่เครื่องหมาย single single กับ double นะครับก็ได้หมดนะครับ เครื่องหมายเดี่ยวหรือคู่เนี่ย ก็แทนกันได้นะ บวกแล้วก็ เดี๋ยวนะครับ อ๋อ ตรงนี้มันเป็นช่องว่างนะครับ บวกแล้วก็เครื่องหมาย ซิงเกิลแล้วก็วรรคตรงนี้ให้มันเป็นช่องว่างนะครับ ความหมายหมายถึงช่องว่าง แล้วก็เครื่องหมายบวก แล้วก็เครื่องหมายซิงเกิล คู่ ชื่อว่ามันตราหรือมันตรา แล้วปิดด้วยเครื่องหมายซิงเกิล เดี๋ยวให้นักเรียนสังเกตนะครับสังเกต เพื่อให้เกิดความรู้นะครับสังเกตเอา ว่ามันคืออะไรก็เรียกเรียนจากการปฏิบัติจริงนะครับ ดูนะครับ รันดูนะครับถ้ามัน ดูนะครับ ให้สังเกตนะครับสังเกต บรรทัดที่1นะครับ ก็คือตอนแรกนะครับบรรทัดที่1คือตอนแรก นะครับ บรรทัดที่2คือตอนที่2นะครับส่วนที่2ที่ครูเขียนนะครับ3บรรทัดนะครับ เรามาเปรียบเทียบดู นะครับบรรทัดที่5นะครับรับตัวแปร name นะครับก็คืออาริสานะครับ อาริสา แล้วครูก็เอา อาริสานั้นไปบวกกับ มันตรานะครับ แล้วบรรทัดที่7เนี่ยมาแสดงผลนะครับมันจะ name ของบรรทัดที่7เนี่ยมันจะมีทั้งอาริสานะครับแล้วก็บวกกับมันตรานะครับ อันนี้เราต้องสังเกตนะครับแล้วก็ไปตอบคำถามตามใบงานนะ ไปตอบคำถามตามใบงานนะครับ นะ ทำไม ใช้ตัวแปร name เหมือนกันเลยนะครับนะแล้วมันก็ อันนี้แสดงชื่อสมบัตินะครับพอ name ตัวนี้ มันไม่ได้โชว์อาริสานะครับ แต่มันโชว์อะไรครับโชว์อาริสา และก็มันตรานะครับ ให้นักเรียนไปสังเกตว่า มันเป็นอย่างไรนะครับก็คือไปตอบคำถามตาม ใบงานนะครับเดี๋ยวครูจะออกจากตัวนี้ไป นะครับออกจากตัวนี้ไปก็ save on นะครับแล้วก็ออกไป exit นะแล้วก็ปิดหน้าจอนี้ไปก่อน เชื่อมต่อและแชร์นะครับ ยกเลิก การแก๊สหน้าจอ โอเคนะครับ กลับไปที่หน้าจอปกติ แล้วเราก็ ไปตอบความรู้ตามใบกิจกรรมนี้ นะครับ นี่โค้ดโปรแกรมที่นักเรียนพิมพ์เมื่อกี้นะครับแล้วก็ไปตอบคำถามนะครับ ก็คือสังเกตนะครับ สังเกต นะแล้วก็ตอบคำถามนะครับ เป็นการเรียนจากการปฏิบัติจริงนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการสังเกตเป็นการวิเคราะห์โดยครูไม่บอกนะครับ ว่าเพราะอะไรให้นักเรียนพิมพ์นะครับ แล้วก็สังเกตนี่คือการเรียนรู้แบบ การปฏิบัติจริงนะครับ เสร็จแล้วก็ส่งนะครับ ก็ส่งกิจกรรมเนี่ยนะครับ มาในตัวโปรแกรมนะครับ เหมือนที่เราเคยส่งมาก่อนหน้านี้นะครับ กิจกรรมที่4นะครับ โอเคนะครับ เวลาที่เหลือก็ไปทำกิจกรรมต่อนะครับ เพราะมันจะยุ่งยากนิดนะครับนะการเรียนแบบออนไลน์เนี่ยนะโดยวิชาคอมพิวเตอร์เนี่ย มันไม่สามารถที่จะทำไปพร้อมๆกันได้นะครับ เพราะว่าเราไม่มีโปรเจคเตอร์นะครับ โอเคครับ ก็ไปฝึกตามนั้นนะครับนะแล้วก็ส่ง